สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Super Robot Wars Z นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปรับชมท่าโจมตีทุกท่าของตัวละครหลักนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติตัวละครหลักภายในเกมนะครับแหมใช้คำว่าให้เกียรติซะด้วย แล้วก็จะพาไปรับชมท่าโจมตีแบบ Combination นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวไปดูตัวละครหลักก่อนนะครับ นี่นะครับตัวละครหลักทั้ง2ตัวนะครับ โอเคครับไปรับชมกันเลยนะครับ ตัวละครนี้นะครับมีชื่อว่ากันเลออนนะครับ ผมก็จะไล่จากท่าที่เบาที่สุดจนไปถึงแรงที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าแรกนะฮะ วางอาวุธนะครับ หยิบไขควงเล็กขว้างเข้าไป พุ่งตัวเข้าไปหยิบไขควงทุบไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ท่าที่2นะครับลุยกันต่อ
燃料だってタダじゃないんだから。
วางอาวุธอีกแล้วนะครับ โยนไขควงคู่ เอามาประกบกันนะครับ เป็นไขควง2ท่อนนะฮะ เป็นศิลปะการต่อสู้โดยใช้กระบอง2ท่อนใช่ไหม แต่นี้เป็นไขควงแทนนะฮะ ตีเป็นคอมโบกระจุยกระจายเลย ท่าต่อไปนะครับ
抜ける応援は勘弁してくれ。やるぜ、シンデカッタ。
เตรียมตัวตายนะฮะ อาวุธนะครับเป็นเหมือนเลื่อยไฟฟ้านะฮะ พุ่งขึ้นไปกลางอากาศตีลังกาหนึ่งทีด้วย สับเข้าไป แล้วพุ่งเข้าไปเทงนะฮะ มี2รอยขนาดนี้ ขาดเป็น2ท่อนแน่นอน มาดูกันต่อนะครับ
魂に火を入れるぜ。大型寛容のレンチだ。こいつは効くぜ。
มาดูความอลังการ รอบนี้ใช้ประแจยักษ์นะฮะ ตาเขียวมาเลย หมุนควงเข้าไปแล้วนะฮะ ฟาดเข้าให้โฮมรันไหมล่ะ พุ่งด้วยความเร็วแสงนะครับ จับเวียงต่อ เสียบแล้วก็จับทุบลงมาเลยนะฮะ โอ้โห ระเบิดแบบกระจุยกระจาย ตายอย่างเครียดแน่นอนฮะ
俺がガンレオンの切り札よ。
มาดูท่าอลังการกันต่อนะครับ
俺の心のリミッター。
ในเวลาปลดล็อก limiter นะฮะ ชาร์จพลังแล้วตอนนี้ ปลดล็อกนะฮะ เพิ่มความอลังการให้กับตัวละคร ดูแบบน่าเกรงขามอะไรอย่างงี้ ชาร์จพลังแล้วแล้วก็ยิงไปนะฮะ ลำแสงสีเขียว เป็นท่าโจมตีแบบอนะครับ โจมตีหมู่ ท่าสุดท้ายของกันเลออนนะครับ
ガンガン行くぜ、ガンレオン。
เมื่อเป็นท่าที่แรงที่สุดแล้วก็ต้องอลังการงานสร้างสักหน่อย
エル、お前の思い。
เบิร์นนิ่งตัวเองไปเลยนะฮะ ควงอาวุธโชว์ก่อนพุ่งไปนะฮะ ฟาดเข้าให้ ข่วนเข้าไปนะฮะ ดึงเครื่องในทิ้งต่างหาก หนีบไปเลย โอ้โห แล้วก็แทงซ้ำๆ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับอย่างนี้ ขยี้เข้าไปเลย แตกกระจุยกระจาย แล้วก็คำรามทางน้ำตานะครับ
泣くんじゃねえ、ガンレオン。俺たちも一緒だ。
ตัวหลักตัวที่2นะครับเบอร์โกล่ากอรี่นะฮะ ผู้ขับก็คือเซซุโกะนะฮะ มาดูท่าแรกกันก่อนนะครับผม
ためらいは打撃を
ง้างอาวุธรอแล้วนะฮะ ทิมเขาให้ ท่าที่2นะครับ ต้องโชว์หน้าตาตัวละครสักหน่อย ยิงกระสุนไป3นัดนะครับ นัดแรกไม่โดนนะครับ อีก2นัดโดนเข้าไป เพียงแค่2นัดนะครับก็สิ้นได้ ท่านี้นะครับจะเป็นการโจมตีรูปแบบแมปนะครับ ชาร์จปืนแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ เอาละครับมาดูท่าอลังการกันบ้างนะฮะ Nautilus Cover นะครับ
GS コンバットアクションクロスレンジ。
พุ่งไปอย่างไวนะฮะ
ボビーに教えてくれたタイミングで
ตอนนี้ที่ตัวก็มีพลังแล้วนะฮะ
この一撃で。
จากปืนนะครับ กลายเป็นเคียวก็ได้นะฮะ มีดดาบก็มีนะโหอลังการงานสร้าง ฟันไม่พอนะครับ ต้องจิ้มไปจุดกึ่งกลางนะฮะ เข้าเป้าแบบเต็มๆกระจุยกระจาย สลายกลายเป็นผุยผงไปเลย
私の体。
และท่าสุดท้ายนะครับ ท่านี้เอาไปเลย100คะแนนเต็มนะฮะ ให้ก่อนล่วงหน้า
この力を
ชาร์จพลังจากปืนแล้วนะครับ
バルゴラに捧げる。
ชาร์จแล้ว แล้วก็มีการ service นะฮะ ถึง3ครั้งเลยทีเดียวเชียว ชาร์จพลังแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ Glory Star นะครับ ความแรงมันต้องสืบนะฮะ ตายแน่นอนเป็นท่าโจมตีแบบออยต่างหาก เท่อะไรขนาดนี้ เรามาต่อกันในท่า Combination Attack นะครับ คู่แรกนะครับ Machinga Z กับ Great Machinga นะฮะ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Double Burning Fire นะครับ ในการใช้ท่า Combination นะครับ ก็จะคล้ายๆกับภาคก่อนๆนะครับ ตัวละครต้องอยู่ใกล้กันนะครับ หรืออยู่ในปาร์ตี้เดียวกันนะฮะ โดนความร้อนเผาจนสลายหายไปเลย ท่านี้นะครับเป็นการโจมตีรูปแบบอนะฮะ มาต่อกันที่เกนไดเซอร์นะครับ เกนไดเซอร์นะครับสามารถจับคู่กับสเปนเซอร์ได้หมด3ลำนะครับ คู่แรกนะครับจะเป็น Double Spencer นะฮะ ท่านี้ก็มีชื่อว่า Double Spencer Storm นะครับ Combination แล้วนะครับ ยิงอาวุธไป2ชิ้นนะครับ รวมร่างกันได้ด้วย เฉือนเข้าไป แล้วก็ทำการยิงบีมนะครับ กระหน่ำยิงเข้าไป เครื่องเจ๊งหมดแบบนี้ เกนไดเซอร์ตัวเดิมนะครับที่ผมได้บอกไว้นะครับ คู่ที่2นะครับ ดิวสเปนเซอร์นะฮะ ท่านี้นะครับก็มีชื่อว่าดิวสเปนเซอร์ Storm นะครับ Combination ตลอดกาลนะครับ รวมร่างเหมือนเดิมนะครับแต่การโจมตีเปลี่ยนไปนะฮะ ยิงเข้าไป ยิงสายฟ้าบนหัวด้วย แล้วก็เจาะด้วยสว่านนะครับ บอกเลยครับว่าแตกนะครับจังหวะนี้ เกนไดเซอร์ตัวเดิมนะครับ แต่คู่เขาเปลี่ยนไปนะครับ เป็นมารีนสเปนเซอร์นะครับ ท่านี้นะครับมีชื่อว่ามารีนสเปนเซอร์ Storm นะครับ ทุกคู่นะครับจะเป็นการโจมตีแบบอทั้งหมดนะฮะ Combination อีกแล้วนะฮะ ยิง missile ไปก่อนเลยนะครับตอนนี้ โดนเข้าไป บินย้อนกลับมา พร้อมกับปล่อยหมัดและอาวุธเข้าไปนะฮะ สูญสลายแน่นอนครับจังหวะนี้ รอบนี้ได้มา2นะครับ มา3แล้วนะฮะ มาจิงก้า Z นะครับ เกตมาจิงก้า แล้วก็เกนไดเซอร์นะครับ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Triple มาชิงก้าเบดนะฮะ รวมพลังการโจมตีนะครับ 3 สหายนะฮะ ฟันไป1แทงไปอีก2เฉือนไป3มาต่อกันที่ Sambot 3นะครับ กับ King Whale นะครับ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Ion Cannon นะฮะ กระโดดไปหยิบอาวุธมาแล้วนะครับ ทำการ setting ก่อนนะครับ เตรียมพร้อมที่จะยิงกันมานานแล้ว ชาร์จแล้วนะครับตอนนี้ ยิงเข้าไป เป็นลำแสงสีเขียวนะครับ โดนแบบเต็มเหนียว ยิงทะลุไปถึงดวงดาวอันไกลโพ้น ท่านี้นะครับเป็นการจับคู่ระหว่าง Sambot 3 กับ Daitan 3 นะครับ จะใช้ได้หลังจากด่าน 42 เป็นต้นไปนะครับ ท่านี้นะครับก็มีชื่อว่า Space Combination นะครับ เรามาดูความอลังการกันเลยดีกว่า ควงมือแล้วนะตอนนี้ ระหว่าง Sun กับ Moon นะครับ โจมตีไปแล้ว ขึ้นพลัง Sun and Moon พร้อมกับเป็นท่า Rider Kick ด้วยนะฮะ ขาเดียวไม่พอนะครับ ต้องขาคู่นะครับ คนละข้างนะฮะ เข้าเป้าตรงกลางลำพอดี มาต่อกันกับ August กับ August 2 นะครับ ท่านี้นะครับก็มีชื่อว่า August Combination นะครับ ทำการโจมตีไปก่อนนะครับ ยิงจรวดเข้าไปนะฮะ แล้วก็สามารถแปลงเป็นยานได้ด้วย โอ้มีโยกหลบแต่ก็โดนนะครับ ยังไม่จบเท่านี้หรอก ขึ้นชื่อว่าท่า combination มันต้องมีอะไรที่วือหวานะฮะ แม่เอาไปเลยพลังแห่งมิตรภาพนะครับ มาน้อยแต่100คะแนนนะครับเนี่ย มาต่อกันที่ Strike Freedom Gundam นะครับ จับคู่กับ Eternal นะฮะ
私たちの思いを共に。
ทำการ Combination แล้วนะครับตอนนี้ ท่านี้นะครับก็มีชื่อว่า Meteor Saber นะฮะ เป็น Saber ที่ยาวมากนะครับ ฟันเข้าไปละ1ทีนะครับ เราก็ทำการเฉือนต่อนะฮะ ยังเป็นคู่เดิมอยู่นะครับ แต่เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Meteor Full Burst นะครับ
わかりました。あなたに託します。
สวมเข้าไปแล้ว ล็อกเป้าหมายนะฮะ พร้อมกับกระหน่ำยิงเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ โดนทุกดอกนะครับ
おかえりなさい、キリ。
รอบนี้จะเปลี่ยนคู่หน่อยนะครับ เปลี่ยนตัวหลักเพียง1ตัวนะครับ จาก Strike Freedom Gundam นะครับ มาเป็น Infinite Justice Gundam นะฮะ จับคู่กับ Eternal เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งท่าก็จะคล้ายกันนะครับ น่าจะเหมือนกันเลยดีกว่า เปลี่ยนแค่ตัวละครหลักนะฮะ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Meteor Full Burst นะครับ ก็จะสลับความแรงกันนะครับ มาต่อกันในท่าที่2นะครับ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Meteor Saber นะครับ ลักษณะท่าก็จะคล้ายกันนะฮะ
射出します。
Combination มาแล้วนะครับ ดึงเซเบอร์ยักษ์นะฮะออกมา เฉือนเข้าไปนะฮะ แล้วก็มีการประกบนะครับ 2เซเบอร์แทงเข้าไป นี้น่าจะเพิ่มเติมจากตัวละครก่อนนะครับ
アスロンさん。
แหม่บินกลับมาคู่ยานเท่ๆเลยนะครับพี่ แก๊ง3เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งนะครับ ได้แก่เกนไดเซอร์นะครับ มาชินก้าแซด เกตมาชินก้า แล้วก็เกตเตอร์ดากอนนะครับ ท่านี้นะครับ มีชื่อว่า Final Dynamic Special นะครับ ท่านี้นะครับจะใช้ได้หลังจากด่าน 52 เป็นต้นไปนะครับ รวมพลังการโจมตีนะครับ ใครมีอาวุธอะไรโจมตีออกมาให้หมด เตรียมตัวตายซะเถอะแก มา3ไม่พอมา4แล้วเฟ้ย โจมตีกระหน่ำกันเข้าไป 4 ลุม 1ขนาดนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ แหมเท่จัดๆเลยนะแต่ละคน และ combination คู่สุดท้ายนะครับก็คือโซกาวิออนนะครับกับโซซิกมากาวิออนนะฮะ ท่านี้นะครับมีชื่อว่า Super Heavy Flame Empire Slash นะครับ จะใช้ได้หลังจากด่าน 54 เป็นต้นไปนะครับ มาดูความอลังการกันนะฮะ เป็นการรวมร่างกันนะครับ Combination แบบ Ultimate ไปเลย
了解しました。全重力子エネルギー解放します。
เคลือบร่างทองอีกต่างหาก ธรรมดาที่ไหนพิเศษใส่ไข่ไปเลย บินฟินิกไปเลยนะฮะ ทะลุผ่านกลางลำตัว รับรองว่าไม่เหลือซากนะครับ สลายหายเป็นผุยผงไปเลย แหมพี่ก็หล่อเหลือเกิน เอาละครับท่าโจมตีของตัวละครหลักนะครับและท่า combination นะครับก็จบลงแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอแถมท่าตัวละครเกรียนๆสักตัวนะฮะ นี่เป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมชอบความเกรียนของมันมาก ท่าโจมตีมันตลกมากนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ